เฮียเก่าพามาดูไอ้สีชายบ้านที่มันชอบลอกล่อนเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรอ่ะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆถ้าเกิด ความชื้นมันเข้าไปทางดินตรงเนี้ยมันความชื้นมันก็จะเข้าไปข้างในปูนใช่ไหมแล้วมันก็จะดันสีออกมาให้สีโป่งสีพองสีลอกสีร่อนคือปัญหาที่เราเจอกันอยู่ วันนี้เก่ามีตัวช่วยมีวิธีแก้มาทำให้ดูว่าทำไง ขั้นแรกเราขัดผิวปูนที่มันลอกล่อนออกก่อนแบบนี้อันนี้เฮียเก่าขัดไว้แล้วนี่ ดูขัดให้ถึงเนื้อปูนเลยเพราะว่าตัวน้ำยาที่เราจะใช้เนี่ยมันจะตกผลึกซึมเข้าไปตามรูพุนของปูนทำให้ความชื้นข้างในน่ะมันดันออกมาไม่ได้ เราขัดให้ถึงสีผิวปูนเลยถ้าเกิดยังมีสีตัวนี้อยู่อย่างเงี้ย เวลาเราทาลงไปน้ำยามันไม่สามารถตกผลึกผ่านสีตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำการป้องกันการความชื้นเลยแต่ถ้าเราขัดถึงสีปูนแล้วเนี่ยจบเลยนี่ เฮียเก่าใช้เป็นตัวนี้ drfixit Dency Block ตัวนี้ใช้งานง่ายเป็นน้ำยาทารอบเดียวอยู่เลย ตัวนี้เราใช้แปรงหรือใช้ลูกกลิ้งทาก็ได้อันนี้ให้เก่าใช้ลูกกลิ้งทา โอเคแค่เนี้ยทาเสร็จกลิ้งเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้สองวันให้ตัวน้ำยาเนี่ยเดี๋ยวเรามาสังเกตว่าให้น้ำยาให้ความชื้นมันแห้ง แต่ที่สำคัญนะครับ วันที่มันมีความชื้นอยู่ในผนังอะเราทำไม่ได้นะ เราต้องทำวันที่มันไม่มีความชื้นอยู่ในผนังเพราะว่าถ้ามันมีความชื้นอยู่ในผนังเนี่ยตัวมันไม่สามารถทำงานตกผลึกได้ เพราะฉะนั้นทำวันที่มันแห้งๆแล้วก็เนี่ยแค่ทาทิ้งไว้แค่นี้จบเลยแล้วก็เดี๋ยวสองวันมาลองพื้นแล้วก็ทาสีจริงทับได้เลยจบงานง่าย สำหรับ drfixit Dency Block ตัวนี้ ห้า ลิตรราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทใช้ได้ประมาณสิบหกตารางเมตรราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครอยากได้ทักไลน์แอดให้เก่ามาเลยแอดระยองเจ อย่าลืมนะครับมีปัญหาปรึกษาให้เก่าสวัสดีครับ